สวัสดี เฮ้ย วันนี้หน้าตาทำไมดูสดชื่นจังเลยเหมือนเมื่อวานเลย วันนี้วันที่อะไรละ
วันนี้วันที่หกแล้ว
วันที่ 6เนาะโอ้โห จำได้เมื่อวานนี้คือตอนที่เรา
น่าโซมาก
ไปเดินที่ไหนนะ
เมื่อวานไปลูเซิร์น
ลูเซิร์นใช่ไหม คือมันเหนื่อยมากเนาะ แล้วก็อากาศเมื่อวานอ่ะมันไม่ค่อยดีด้วย มันแบบ มันเย็นเนาะ มันลมพัดแล้วแดดไม่ออกเลยเนาะ ไอเราก็แต่งตัวไปแบบ
ชิว
ชิวๆเกินไปด้วยโอ้โหแบบเหนื่อยมากก็เลยแบบไปเดินแป๊บเดียวแล้วก็กลับโอเคนี่ ตอนนี้เรา อยู่ที่สถานีรถไฟอินเทอร์ลาเคนเวสเนาะวันนี้เราเปลี่ยนเมืองนอนใช่ไหม
ๆใช่
ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปนอน
Zurich Zurich
Zurich อีก2วัน เนาะแล้วเราก็จะกลับไทยแล้วคุยเล่นๆไประหว่างรถไฟมาอีก ประมาณ7นาที ให้ดูบรรยากาศดีกว่า นี่คือบรรยากาศที่สถานีรถไฟอินเทอร์ลาเคนเวสตอนนี้เรามานอนที่นี่5คืน มันใช้เวลา จากนี่ไป Zurich เท่าไหร่นี่ ดูสิเช็คเวลาก่อน นี่ไง นี่ก็ตอนนี้ 10:59เนาะ เดี๋ยวรถไฟจะมาตอน 11:05 น.เราใช้เวลาเดินทาง เท่าไหร่1ชั่วโมง57นาทีจะไปถึงสถานี Zurich เดี๋ยวถ้าเราไปถึงแล้วเราน่าจะไป ฝากกระเป๋าที่โรงแรมเนาะแล้วก็ไปเที่ยว ไหนดี
ไม่รู้ในเมืองไม่งั้นก็ขึ้นเขานิด
ไม่รู้ <laughs> plan มาไหมเนี่ยเหมือนไม่ได้ plan มาเลยนะ โอ้คนก็เยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ไม่มีคนเลย นี่เมื่อกี้ไม่มีคนเลยตอนนี้คนเริ่มเยอะละ นี่เขาก็น่าจะเปลี่ยนเมืองเหมือนกับเราเนาะ โอเค อ่ะงั้น เดี๋ยว ก็ ไปเจอกันที่ Zurich เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อก็ ดูต่อไป ตอนนี้เรากำลังจะไปไหน
โอทาว
ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ก็
โอทาว
เรา
บางกอก
เช็คอินโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โหแต่ว่า ตอนที่เราเช็คอินโรงแรมนี่มีเรื่องราวให้ตื่นเต้นเด้อเขาบอกว่า booking เราอ่ะโดน cancel ใช่ไหม ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าให้เราอ่ะต้องติดต่อ Agoda ไปก่อนไอเราก็เลยแบบต้องหาเบอร์ Agoda โทรกลับไปไทย ก็โทรตรงๆไม่ได้เพราะต้องโดนนาที120ใช่ไหมก็เลยต้องไปสมัครแพ็กเกจอีก350สรุปก็คือ
หมดไป 30 นาที
Agoda เขาก็ช่วยเหลือเราดีอยู่ เขาก็ติดต่อโรงแรมให้เราแล้วก็สุดท้ายเราก็เข้าพักได้โอ้โห นึกว่าจะไม่มีที่นอนแล้วนะ ไปตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆเรา เดินเล่นไปเรื่อยๆเนาะ นั่นแหละ อะไรไม่รู้ ขนมปัง น้ำอะไรไม่รู้ เดินไปตรงไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ โอเคไป ได้ไหม โอ้ยเย็นเด้อ เดินเล่น Zurich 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 นี่ เขาบอกว่า Zurich นี่เป็นเมืองที่ น่าจะเจริญที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์มั้ง เขาบอกว่ามันเป็นศูนย์กลางของ เศรษฐกิจนะ ตลาดหลักทรัพย์ เป็นตลาดค้าทองคำที่ ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่นี่ นี่เราอ่านมาเนาะ <laughs> เดินไปเรื่อยๆก่อน
หนาว
โอเค นี่ เดี๋ยวเรา แผนว่า จะไปกิน ชีสฟองดูนะ <laughs> ไหนๆก็มาแล้ว เขาบอกว่าถ้ามานี่คือต้องมากินนะ
เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง
แต่ก็มีแต่คนบอกว่าไม่อร่อยแต่ก็ต้องลองไป เดินไปเรื่อยๆก่อน ใช่ไหม โอเค เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ โอเคไปเดี๋ยวเรา ข้าม
ไม่มีที่นี่แล้ว
ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอจังหวะรถไม่มีแล้วเราก็ข้ามตรงนู้นก็ได้ ก่อน นี่ตรงนี้จอดแล้วเลย เลยไป เลยไปเลยไปเลย โอเคนี่โหนี่เราเห็นคูปแล้วใหญ่ๆเลย คูปนี้น่าจะใหญ่มาก มั้ง นี่ไป ตรงนั้นเป็น อะไรก็ไม่รู้นะพอยตรงนั้นน่ะ หอนาฬิกาอะไรสักอย่าง เลย อากาศตอนนี้ก็หนาวอยู่เนาะ
กี่องศาไม่รู้ ดูดิ
เมื่อเช้าดูประมาณ 2-3 ตอนมาถึงนะ ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่
Zurich 4 องศา
ตอนนี้4 องศาแต่ว่าก็หนาวอยู่เนาะ มีแม่น้ำอะไรสักอย่าง สวยๆ ตรงนู้นมีหอนาฬิกา อะไรไม่รู้ <laughs> เรานี่มาก็ไม่ค่อยได้ศึกษามาเลยเนาะ ไอ้ตัวอะไรเนี่ย
นกไหม
นอนห่านหรือเปล่า แบ็กสวอนหรือเปล่าไม่รู้ ครับนี่ตรงนี้ก็จะมีนกบิน สะพาน เดินชิวๆไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ก็จะมีเหมือนรถรางมาวิ่งทั่วเมืองเลย
หนาว
หนาวอากาศเย็น ขากลับเดินไหม
ไม่เดิน
<laughs> ต้องมาคุบอยู่ <laughs> ต้องได้เดินมาแล้วมั้งเนี่ย นี่ไงเดาว่าน่าจะเป็นโซนนั้นนะแถวโอทาว เราเดินเล่นกันไปก่อน
100 เมตร
ดูบรรยากาศ สักหน่อย เนี่ยเดินเลียบถนนนี้ไปนะ โอ้เปลี่ยวมากเลยเดินเลียบไปก่อนไหม แต่ทำไมข้างในมันดูเปรี้ยวๆ
โอทาว
<laughs> มันดู เปรี้ยวๆไม่กล้าไปเลย นี่ไงป้ายรถบัส เดี๋ยวต้องมาขึ้นตรงนี้นี่น่าจะได้นี่ขึ้นใน SBB นะ นี่คือร้านสเต็กเฮาส์โอทาวน์ โอ้โหเมนู มีทั้งภาษา น่าจะเป็นภาษาเยอรมันหรือเปล่าคิดว่า ภาษาอะไรไม่รู้ กับแต่มีภาษาอังกฤษด้วย ไป นี่
ชี
คนไม่ค่อยมีเลย นี่ น่าจะเป็นย่านโอทาวเมืองเก่า นี่ ร้าน นี่ครับ อันนี้คือจะเป็นร้านที่เราแพลนจะมากินเนาะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ หน้าร้านก่อนนะครับ
กินข้างในเลยไหม
โอเค ครับนี่นะ นี่ให้ดูเมนูก่อนเนาะ คือไม่มีรูปภาพเลยนะครับ
อืม อันนี้เป็นกาแฟ
คือบรรยากาศร้านที่เรามากินนะครับ ชื่อร้านสวิตชูชินะครับนี่ นะครับ บรรยากาศ โอเค ให้เพื่อนๆดูละ ตอนนี้ก็คือ เราสั่งอาหารไปแล้วเนาะใช่ไหม
ที่แล้ว
สั่งอาหารไปแล้ว สั่งไป2อย่าง เป็นฟองดูชีส กับ อีกอย่างหนึ่งเป็นน่าจะเป็นไก่อะไรสักอย่างกับเฟรนช์ฟรายเนาะ
อะไรไม่รู้
แล้วก็สั่ง โค้ก อันนึง แล้วก็สั่ง เบียร์ที่เป็น local beer แก้วเล็กอีกแก้วหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาถามว่า
อันนี้อร่อยไหม
<laughs> เข้ามาจากไหนไม่รู้นะ มาครับตอนนี้ อาหารของเรามาแล้ว
อย่าได้โชว์น้องกินไปเรื่อย
มี ไก่ เฟรนช์ฟรายข้างล่างเป็นอะไร
ไก่ผักอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
มันสอดไส้ผัก
นี่แล้วก็มีชีสฟองดูนะมา เดี๋ยวเราจะกินชีสฟองดูให้เพื่อนๆดู
อืม
โอเคนี่มันจะมีขนมปังใช่ไหมเราก็จิ้มขนมปัง
อืม
ใช่ไหม เราก็จิ้มชีส นี่ ชีสก็จะเยิ้มๆหน่อย แล้วเราก็กินเข้าไป คือรสชาติอย่าได้ถามหา <laughs> แต่มาลองให้ดูว่าเป็นยังไง กลิ่นมันจะแรงๆหน่อยเนาะ
มีไวน์ผสม
มันรส คือกลิ่นมันจะแบบ แรงๆหน่อยอ่ะคนบ้านเราไม่น่าจะชอบอ่ะ กลิ่นแล้วมันแบบภาษาเราเรียกว่ามันคิวๆอ่ะ <laughs> แต่ก็ต้องมาลองเนาะเพราะเขาบอกว่ามัน เป็น signature ที่ต้องมาลองนะ
คือ signature ของที่นี่
ให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค อ่ะ งั้น เดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ โหหนาวมาก ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว อร่อยไหมฟองดูชีส <laughs> ไม่พูดดีกว่าหรือเปล่า
ไม่ขอพูด ถ้าเพื่อนๆมาเพื่อนก็ลองมาชิมดูแล้วกันเนาะ
คือเขาบอกว่า มันเป็นของที่ต้องมาลองเนาะ เราก็เลยต้องมาลอง <laughs> แต่ว่ารสชาติก็บางคนอาจจะชอบก็ได้ มันก็
ลองเสร็จเหลือเบอร์
<laughs> กินไม่ถึงครึ่งเนาะ
<laughs> จิ้มเยอะก็ไม่เอาเปลี่ยน
<coughs> จิ้มเยอะก็ไม่ได้ รสชาติที่คุ้นเคยไปตอนนี้เดี๋ยว เราน่าจะเดินไป ดูของกินหรือว่าอะไรในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะกลับละคิดว่า วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ ไป กลับละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เจอกัน วันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
แล้ว